คุณคิดว่าความหมายของเพื่อน คืออะไร เพื่อน ต้องช่วยเหลือกัน เรียนด้วยกัน เล่นด้วยกัน ลำบากไปด้วยกัน เพื่อน จะอยู่กับเรา ในวันที่เสียใจ พร้อมฝ่าฟันไปกับเรา ให้กำลังใจเราอยู่เสมอ และเพื่อนที่ดีที่สุด จะอยู่กับเราไปจนโต
ติดแล้ว ฮัลโหลครับแม่
แลคตาซอย เพื่อนแท้ จะอยู่กับเราเสมอ